สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้อากาศดีดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องขึ้นเขาค่ะ แล้วไปจอบเห็ดพ่อแม่พี่น้อง พอดีลูกชายหยุดก็เลยให้เราพาไปนำค่ะ พาแม่ขึ้นเขา ไปจอบเห็ดพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ช่วงนี้พาก็ว่างค่ะ พอดีลาพักร้อนหนึ่งอาทิตย์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยได้มีเวลาไปเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องพร้อมตอนนี้ค่ะ โอเค ไปจอบเบิ่งดูว่ามีเพิ่นหรืออยู่บ่มื้อนี้ มาย่างป่านำกันค่ะชมธรรมชาติไปนำกันค่ะ ตอนนี้กำลังนั่งรถไฟขึ้นเขาค่ะ So ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินเขาต่อค่ะ ไม่แก่ไม่แก่ลูก ลูกบอกเห็ดแก่ อันนี้เก็บได้เลยลูก อันนี้อ่อนๆเลย เห็นไหมอู้แข็งๆเลยลูก แข็งๆเลย เดี๋ยวขอตัด แข็งตัดหาไปเลยค่ะ มันจะมีนาเข้า สดๆค่ะ สดๆจะธรรมศาสตร์ ตลาดธรรมศาสตร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยของกินแรง <laughs> อุ้ยล้มแล้ว ของกินแรงค่อยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นนั่นละหาอยู่หากิน เห็ดแครอทค่ะ ดอกนี้อ่อนๆเลยค่ะโอ้ยอุ้ย จุบุจิบิ อ่อนๆค่ะ อุ้ย ขาตั้งกล้องให้กันน้อย อุ้ยอ้อใหม่อีกกระหลายพ่อแม่พี่น้องเลย ขนาดว่ามาลาได้นี่ ยังพอมีให้เก็บค่ะ โอ้ย ไม่บุญหลายคือเบาค่ะ อันนี้เท่าแล้วค่ะ เก็บเห็ดค่ะมีบุญหลาย <laughs> อ่ะ มีบุญนะยังได้เก็บนะพ่อแม่พี่น้องเลยกำเฮามากนะเห็นไหมลูก เออได้เจอลูกชายพามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสันก็ไม่ได้มาแล้วค่อยกระยานนะ อันนี้โอ้ยอันนี้เท่าแล้ว เนี่ยว้าว คุณแม่เห็นแล้วลูก Danke น่ะอันนี้ โอ้เท่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง เสียดายเด้ ต้องมาก่อนต้องมา ก่อนหน้านี้นะคะ หน้านี้ผมไม่วางนะคะ เป็นอันนี้โอ้ดอกนี้ อันนี้ก็จะเท่าค่ะเห็นบ่ อากาศหนาว นี่ก็แม่ได้อพ่อแม่แม่ทั้งหมดค่ะ โอเค Danke ชาสิโอ้ย เยอะๆเลย อ๋อนี่แก่แล้วลูกนี่แก่แล้ว อ๋ออันนี้คุณแม่ไม่รู้จักเลยเห็ดอันนี้ คุณแม่ไม่รู้จักโอ้แต่อันนี้เอาได้เลยลูกอันนี้เอาได้ โอ้อันนี้งามๆแข็งๆเลย อืมงามๆ Danke ชาสิ ถึงแม้ละมาล่ามาสวยก็ยังมีให้เก็บอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ เห็ดแครอท อันนี้ผักเพลยนะ <laughs> ดอกบากไง สงสัยเห็ดอันนั้น นะมาลามาใส่ก็มีให้เก็บอยู่เห็ดแครอทโอ้ยดอกงามๆพ่อแม่พี่น้อง ดอกงามๆเลยค่ะ เห็ดแครอท มีทากน้อยพร้อมค่ะ เห็ดแครอทแซ่บเลยค่ะเอาไปพัดเอาไปพัดเนยค่ะ แซ่บ ซื้นเจอได้เห็นแล้วค่ะได้เก็บแล้วซื้นเจอแล้ว นะพ่อแม่พี่น้อง ได้เก็บแล้วค่ะ เห็ดแครอทค่ะ โอ้ย <laughs> อ๋อลื่นลื่นอู้ อ๋อดีเจออะไร อ่า เห็ดแครอทค่ะ โอ้ยข้างในก็มีค่ะ แครอทงามๆ โอ้ย งามๆค่ะแครอทคักขนาดค่ะ โอ้ยได้แต่หู <laughs> มีความสุขหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โอ้ <laughs> นึกว่าทากพ่อแม่พี่น้อง ขอโทษหลายๆ เห็ดแครอทค่ะ เดี๋ยวนะ อันอันฝนมันตกเด้อค่ะ มันก็เลยเซอะแซะ จริงๆ แครอทเราเอาะมาหึงแล้วค่ะ เนี่ยส้มงาม เห็ดแครอทค่ะ ดอกนี้จะเท่าค่ะ นี่ปล่อยเราไว้สิ ผุหมดแล้วค่ะ โอ้ย ดอกอ่อนๆเลยพ่อพี่น้อง Baby <laughs> baby ค่ะ baby เอาไปนำค่ะ จ้า อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็แมนค่ะ แต่ดอกนี้ก็จะเท่าแล้วค่ะ เรามาเกิดอยู่ในป่าละเมาะแบบนี้ค่ะ อันนี้ โอ้ เห็ดแครอทค่ะ ดอกบักใหญ่พ่อแม่พี่น้อง ดอกบักใหญ่แต่เท่าแล้วค่ะ เท่าแล้ว นั่นนั่นล่ะ นั่นนั่นล่ะ ค่อยยานได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ในสวนก็หลายครับ ก็ยังไม่ได้สิ้นจะคือแต่ก็ดิไข่ได้กว่าเก่า เห็ดแครอทค่ะ เห็ดแครอทแครอทงามงามไง สีงามขนาดจ้ะ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง งามงามเลยค่ะ โอ้ยเบิ่งเนี่ย งามงามเลย เพิ่นทานนางผ้าค่ะ <laughs> โอ้ยค่อยคือโหตลกแท้เนาะ โหแบบ happy นะ โอ้ โอ้ย งามงามแข็งแข็งเลยค่ะ เห็ดแครอทพ่อแม่พี่น้อง เห็ดแครอทเราเป็นหู้นะนี่ค่ะ งามงาม ดอกนี้ก็งามงาม แข็งแข็งเลยค่ะ โอ้ ตอนนี้ยามแลงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มืดไวเพราะว่า อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะ อืมแข็งแข็งงามงามอันนี้ แข็งแข็งงามงาม เอาไปพัดเนยกินกับขนมปังพ่อแม่พี่น้อง แซ่บหลายๆค่ะ จ้า อ่อนๆเลยค่ะ เก็บค่ะ อ่อนๆเลยค่ะ อู้โชคดีเลย อันนี้ก็อ่อนๆเลยค่ะ เห็ดแครอทค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นไหมลูก พอได้เก็บ ม้วนๆน้ำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย พอได้เก็บม้วนๆน้ำเพิ่น โอ้ย <laughs> ดึงหาดเลยค่ะ อันนี้ก็เท่าแล้วค่ะ แล้วพ่อแม่พี่น้อง อันนั้นก็แมนค่ะ ทางพูนกับเพอเวอร์อยู่ดอกบักไง เตะน้ำพ่อแม่พี่น้อง อันนี้งามๆเลยค่ะ อืม อืม มองนี้หลายขนาดค่ะ โอ้ อืม เอาอมน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เราอมน้ำ โอ้ หลายคักมองนี้ อ๋อ อันนี้งามๆเลยค่ะ อันนี้เอาไปนำค่ะ โอ้ โย ก็เริ่มจะเท่าแล้วค่ะแต่ก็ อันนี้ยังแข็งตะกังอยู่ค่ะ ใส่ได้ค่ะ โอ้ โย มึงเนี่ย มึงเนี่ย อันน่ะ แม่นทั้งหมดค่ะ โอ้มองนี่หลายมองนี่หลาย โอ้ ปีหน้าเด้อ ปีหน้ามาใหม่ค่ะ โอ้โอ้โอ้ เอาใส่ถุงลูกอันนี้ อันนี้เอากลับไปด้วยอันนี้ ระวังนะลูก อย่าเหยียบนะ เต็มไปหมดเลย โอ้ มองนี่หลายหลายเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องได้ นะ ข้างเทิงก็มีเดี๋ยวพายางไปเบิ่งข้างเทิงค่ะ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วค่ะ มืดไวไวเพราะมันหน้าหนาว ระวังนะลูกนะ โอ้เวสซี่โอ้ Wahnsinn โอ้ หลายขนาดค่ะ โอ้ หลายขนาด แต่คือว้าวกับเท่าๆค่ะ โอ้หลายไม่ให้ว้าวค่ะ อันน่ะ หลายหลาย โอ้ โอ้ย มามีแม่นยาม แม่นทั้งหมดเพื่อนพี่น้อง เออ เป็นไงนั่นล่ะ อันน่ะ โอ้ยดอกนี้ก็งามงาม เออดอกนี้ โอ้ยดอกนี้เอาไปนำเด้ออันน่ะอันนี้ก็แม่น ดอกนี้เอาไปนำนี่งามคักบานเพอเวอแต่ก็งามคักโอ้แข็งแข็ง อ่ะ นะ งามงาม โอ้ ลายคักอีหลีค่ะมองนี้ เอาใส่ถุงลูก โอ้ยลูกข่อยระวังเหยียบนะลูก เออดูใส่ ก็ได้หยอนเพื่อนพี่น้อย มาเป็นหมู่ พอแล้วไม่วางนะ พอพาลูกชายไปเรียนพิเศษค่ะมื้อนี้ มื้อนี้วันพุธ โอ้ย มองนี้อ้องามคักหลายขนาดค่ะ มองนี้ มองดู แต่มันเป็นทางสั้นค่ะมองนี้ พวกนี้ ละสีคือกับ เบอร์ไม้เลยค่ะ แต่เบิ่งในตานี่เขาเห็นเลยนะมองเนี่ยแม่นทั้งหมด จิบูจิบิโอ้ย โอ้มาผิดยาม มาผิดยามอีแล้ว อันน่ะข้างครึ่งก็แม่นคมชัดสิ สงสัยเราจะไม่ได้กลับแล้วมั้งลูก <laughs> อันน่ะอันนี้ก็แม่นค่ะ อันน่ะ โอ้ย ต้องมาก่อนหน้านี้นะคนเนาะโอ้ ลายลาย คมชัดอัพตรงกัน โอ้ โอ้ โอ้โอ้ตายตายตายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นละเกือบตกเข่าพวกนี้ เห็ดแครอททั้งหมดค่ะ แน่นอนละ อันนะ อันนี้ก็แม่นค่ะ โอ้ อันนี้เอาได้เลยค่ะ โอ้เราอมน้ำเพื่อนพี่น้อง ปล่อยระบายสิเราอมน้ำ ฝนตกเพื่อนพี่น้อง โอ้คักดีหลาย โอ้ next month come wir wieder hier โอ้ตรงมองนี่หลายๆค่ะ เออคักคัก so ดูสิ ป๊าด หม่องนี้คักคัก หลายขนาดค่ะ ป้าเห็ดแครอท <laughs> เห็ดแครอท <laughs> เห็ดแครอทพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็แม่น